วันนี้มาทำอะไรลูก วันนี้ทำอะไร
เอาของเก่าไปขาย
มีขวดน้ำดื่ม มีขวดน้ำหวาน
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติก มีอะไรมั่ง
มีขวดแตก
มีของใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้ว
มีเหล็ก
มีเหล็ก
มีขวดแตก มีชักโครก
อู้มีชักโครกด้วย โอ้โห ฝาชักโครกใช่ไหมลูก
มีพัดลมพังแล้ว
แล้วมีอะไรอีกลูก
มีท่อ
มีท่อ
มีกระป๋อง แล้วนี่
พี่ฝนมีอะไรครับ ไหนดูดิ
มีขวด
ไหนขอดูดิ
มาเล่มแล้วก็มีนี่
ที่มืออะไร สังกะสี
นี่ด้วย ชาม
ชามเก่าๆ
แล้วก็หม้อ
หม้อใช้ไฟฟ้าเก่าๆ ขายได้
ท่อ
ท่อก็มี อู้ ไม่ใช้แล้วขายได้ อลูมิเนียม อันนั้นขายได้เหรอลูก
มีนม
อันนี้ขายได้
กล่อง มีกล้องนม
นี่กล่องนมขายได้ด้วยเหรอ
ได้
โอเค
น้ำเยิ้มมา ล้างมือกัน แต่ งั้นผมเก็บต่อนะ